คราวนี้วิธีขึ้นเปลนะครับ สมมติเรามากัน อย่างเงี้ย5 คน ถ้าเกิดเรามีต้นไม้แค่2ต้น เราก็ สามารถผูกเป็นเปลคอนโด ให้ทุกคนนอนกันพอได้เพราะฉะนั้นผูกเปลคอนโดเราก็จะผูกแบบลักษณะแบบนี้ที่สอนเมื่อกี้ เว้นระยะให้พอดีงั้นเวลาขึ้นนอนเนี่ย เราก็ต้องดูว่าใครจะนอนเปลไหนยังไง ดูจาก คนที่น้ำหนักเยอะสุดนอนเปลล่างเลย มาเลยมาเลยไหนพี่เอาแถวนี้ก่อนพี่กิฟ
สอง
ลงเวลาวิธีนอนเปลคือเราลงไปนั่งก่อนลูกลงไปนั่ง ไหน
นั่งแบบขาไว้คนละข้าง
กางเปลออก ลงไปนั่ง
ไม่ใช่นั่งอย่างนั้น
ไหน กางเปลออก แล้วก็นอนเอาถอดรองเท้าลูกขึ้นห้องนอนถอดรองเท้าเอานอนลงไปเอาคนที่สองใครออกมาขึ้นมา
ไปคนที่สองจะนอน
ได้ยินเสียงรถมา
นี่ฝั่งนี้แถวนี้แหละ
ใครก็ได้มา
ถอดรองเท้านะ
ถอดรองเท้า
โอ้โหรองเท้าใหญ่มาก
นี่
ขึ้นยังไง
เอาก้น
วิธีขึ้นจริงๆคือเราจะเหยียบเปลล่างลงเราเหยียบเปลล่างเป็นบันไดแล้วก็
ขึ้นเหยียบไปเลย
เอ็นตัวลงไปลูกพุ่งเหลาเข้าไปพุ่งไปอย่างนั้นแหละพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปนั่นแหละพุ่งเอาหัวไป
อย่างนี้เหรอ พี่กิฟ
พุ่ง
ดู
ไม่เป็นไรขึ้นไปเลยขึ้นไปก่อนพยายามขึ้นมา
ใช่มันโยนหมีถูมาแล้ว
ไม่ปลื้มอ่ะไม่ได้ขึ้นไปอย่างนั้นพยายามนั่งได้ลูกนั่งถ้านั่งได้นั่งเลย
ขึ้นอย่างนี้ได้ไหม
เอาก้นอันหันหลัง
เอาหันหลังมา
หันหลัง
แล้วเอาเท้าไปด้านนู้นนะเอาหัวไปด้านนี้
เอาก้น นั่นแหละ
เอาเท้าไปด้านนู้นเท้าไปทางหน้าพี่กิฟต์นู่น
อ้าว
นั่นแหละ
โดนหน้าพี่กิ๊ฟนะ
อ๋ออันนี้มันไม่นั่นเพื่อไม่ให้ถ้าเกิดเอาหัวไปด้านเดียวกันมันจะชนกัน
หนัก เอ้ยอย่าโยก
ไหนลงมาก่อนนี้อันนี้ลงมาก่อน
แอนต้องปลดไป
หนักจัง
แบบ
ขึ้นนิดก่อน
เลย
ขยับสายอันนี้ใหม่
แบบใหม่
มันตึง
ปิดปากด้วย
ให้ตึงหน่อย ไม่ขยับเลย
ไม่อยากนอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เค้กนอนเปที่3เค้กนอนเปที่3ข้างบนเปรับน้ำหนักได้สบาย
งั้นหนู
อ้าว
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นมาเลยเหยียบเปล่างลูกเหยียบเปล่างเหยียบเหมือน
เดี๋ยวขึ้นล่างเลย นั่นแหละ
เราอย่างนี้ดิ อย่างนั้น แล้วกลับหลังหัน
กำลังมัน
ไปตรงนู้นยืดลากตัวมาด้านนี้ นั่นแหละ
สบาย
เอาคราวนี้
คนที่ถาม
อย่าโย
เค้กขึ้นเลยเค้กขึ้นเลยเหยียบตรงนี้เลยลูกเหยียบ
กเลย
อุ้มขึ้นไปเลยอุ้มขึ้นไปเลย
อย่าโยก
เดี๋ยวก่อนบอลเอาที
โยกไม่ได้ โยกไม่ได้
นู่นแหละจับอุ้มใส่อันนู้น
ไม่โยกลูกไม่โยกไม่โยก
เอ๊ะระวังหัว
กลับหลัง
เราถอดรองเท้า
อ้วไปนู้น
เฮ้ยเท้าใคร เท้าใคร
เท้าใคร
เท้าฮัลโหลเค้กเดี๋ยวหน่อยด้านบนสุดฮัลโหลพี่กิฟ
เต็มหน้า อย่าเอาหัวออกมาเลย ลากมาด้านนี้อีกลากมา ตัวเล็กลากมา ไหน
หลัง
เอ้าเปถัดไป
คนที่สี่ใคร
ขึ้นมาเลย
ขึ้นเลยขึ้นเป็นไหม
จับกลางจับกลางก่อนปอนจับล่างจับล่างจับล่างปอน เหยียบหัวเปลูกเหยียบ เนี่ยหันหลังหันหลัง
เหยียบหัวเปลนะอย่าเหยียบหัวเพื่อนนะ
ไปหนูได้ไหม
กลางเปออก
กลับหลัง
กลับอีกด้านอีกด้านเออ
โอ้หนักจม
นั่นแหละ เอาเปลมันจิตนะ
เดี๋ยวฉันคนสุดเลย
ได้มันจิต
ไม่เป็นไรอ้าว
ไปนะ
ใครคนถัดไป
หนู
ไข่มุกไข่มุกไปเลย
ไข่มุก
ปอนจับ
เอาเหยียบเลย
เหมือนเราขึ้นบันไดอะลูกขึ้นบันได เหยียบหัวเปลนั้นพลอยขยับมาอีกพลอยขยับมาอีก
อย่าหัวพี่อย่าหัวเปล
กลางเปลออกกลางเปลออก
อีกด้านนึงไหมเอาหัวมาด้านนี้เอาหัวมาด้านนี้ลูก
อย่า
เอาหนัง
นั่งเออนั่งเอา นั่นแหละ
ตอนนี้โผล่หน้ามาหน่อยโผล่หน้ามาหน่อยนั่นแหละ
เอาโผล่หน้ามานู่น
ไหน
หันหน้า